9:15 ถึงประมาณ 8:30 สมาชิกทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีนะบรุกลิน มามีกับผมใหม่
<laughs>
กลับมาแล้วครับ Way's World นะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่
Maldives
Maldives นะครับ International Way's World หลังจากที่ไปอเมริกาปีที่แล้วเราก็เที่ยวไทย
Maldives
ตอนนี้เราเที่ยวต่างประเทศมั่งครับ What's up?
Don't forget to like and subscribe. ถ้าไม่กดไลค์กด subscribe จะฝันร้าย
ครับ
<laughs> มาสองรอบแล้วนะคนเนี้ย
แล้วก็ เช็คอินแล้วนะครับที่ Air Asia ก่อนที่เราจะเช็คอินเราก็ต้องมีบาร์โค้ดเช็คอิน all the information. Let's go. เดินทางก็ยังต้องใส่แมสนะครับ Shout out to Private Stock Labs ครอบครัวผม late ตลอด
จริงๆแล้วครอบครัวอื่นเขาเร็วกว่าเราตลอดเลยเนาะทำไมครอบครัวเราแบบว่า late ตลอดเลย
ครอบครัว last minute always. ตอนแรกจะเข้าไปนะครับ แต่ว่าที่ gate มันไม่มีอะไรกิน There is no breakfast, so we didn't have breakfast yet. We're late. We got about 10 minutes.
โอเค ตอนนี้เราใกล้ถึง gate ที่จะเข้าไปเครื่องบินแล้ว แต่บีน่ากับ daddy ยังไปซื้อน้ำอยู่
เราน่าจะเป็น
ทีม last minute
ทีม last minute เขาบอกว่าต้องวิ่งเลยครับ
วิ่ง
เราน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วครับ
พี่ครับ รอหน่อยครับ รอแป๊บนึงได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่า Air Asia เขาเปิดเดินทางไปที่มัลดีฟส์แล้วนะคะ เย้ฮ่า
คนที่เขารับพาสปอร์ตบอกว่ามันไม่มีอาหารข้างในครับ
ข้างในมีแมคโดนัลด์ลุงนี้เราก็ไม่ต้องกินข้างนอก เฮ้โอ้เจอเพื่อนบนเครื่องบินนะคะ <laughs> ฮัลโหล
Can you feel it? Whoa, whoa.
โรงแรมเราครั้งนี้นะครับ ชื่อว่า
Standard.
The Standard อยู่ไหนครับ ไหน โอ้
Hello. Hi.
We in the Maldives รอบที่ 3 นะครับ รอบที่ 3 ของเด็กๆ รอบที่ 4 ของ Mommy and Daddy.
Yes อะไรคะ Daddy
This one and there's one for yeah.
นี่ มีแฟนคลับถึงมัลดีฟเลยเหรอคะ
Thank you. What's your name?
My name is Imma.
Ima?
Yes.
I'm Wei.
Nice to meet you.
You know his song?
Yeah.
No, he did homework
What song?
Yeah.
yesterday too.
อ๋อ เพราะเขารู้ว่าเราจะมา
ไม่รู้ว่าก็จะมา
อ๋อ <laughs> นี่ค่ะ ลูกคณะของเรา
It's upside down.
เขาเป็นอย่างนั้น
อันนี้มาเมืองทะเลแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตมาใส่เสื้อแขนยาว
อยากบอกแล้ว
ใส่สีดำ
อย่ามายุ่งมาก
บอกคนดูได้ไหมว่าประมาณกี่องศาเนี่ย
น่าจะประมาณ39อ่ะ
39 ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปขึ้น Sea Plane นะครับ Sea Plane ออกบ่ายโมง15เหลืออีกประมาณ 45 นาที Hello, my lady.
Daddy เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าให้ Daddy อะจากตรงเนี้ยแล้วว่ายไปถึงตรงนั้นอะเอาจริงๆ you คิดว่า you ทำได้ปะ Can หรือไม่ can จากรถนะคะ มาสู่เครื่องบิน เครื่องบินมาสู่รถ และจากรถมาสู่ seaplane จาก seaplane มาสู่เรือค่ะ <laughs> เรายังไม่ถึงโรงแรม โอ้โห ในเรือลำนี้นี่เขามีการเปิดเพลงคุณพ่อด้วยนะคะ
Hello.
Hello.
We here at the Standard in the Maldives.
Hello. Hi. Thank you.
Wait, I'm guessing that we're on that.
Yeah. ไปดูห้องกัน We are home for the next couple days. Dang.
ใช่หรือเปล่าพ่อ อันนี้เปล่า โอ้
อันนั้นแปดอะไร
แกล้งเห็นไหม
ตอนนี้นะคะเราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เปลี่ยนชุดแล้วก็โบก
Go มันเกิดเหตุว่า
Hold on.
แว่นตาน้องบุ๊ก จมลงไป
Hold on, hold on, hold on. Don't, don't. There's rocks. Out.
Daddy ต้องช่วยกันเอาแว่นตาขึ้นมาให้ได้ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ไง นี่ ไง
Here, here.
ดูซิลูกหรือพ่อจะเป็นคนไปเอา
Wait, wait, hold up. You gotta understand that there's rocks and Daddy can't step on the rocks.
Daddy จะต้องไปเอาแว่นตาให้ลูกให้ได้ หรือลูกจะเอาของตัวเอง นี่ไงบุ๊กลินเอาเองละจบ
You
Yeah.
I will die.
Cat in.
Got it.
<laughs> ลูกจะพึ่งพ่อ เขาได้แล้ว
And you get your own one.
เอานี่ไง บีน่ามีตัวช่วยมาให้แล้ว <laughs> อันนั้นคืออะไรคะโปรดสังเกตค่ะ
Actually, Minna
แรปเปอร์ผู้แย่งชูชีพลูกคืออะไรคะ ผู้แย่งห่วงยางลูกคืออะไรคะ
No! It's the bully! The bully!
เขามาตามนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์เด็กลุมคุณสามีค่ะ
เด็กรุมคุณสามีค่ะ
ฝังกำลังจะกลบดินแล้วค่ะ เราต้องไปดูค่ะ เขาบอกอยู่ปลายสะพานนู่นน่ะ เหตุการณ์เกิดตรงนี้ค่ะ บีน่าเกิดอะไรขึ้นลูก ใครทำ daddy น่ะ daddy อยู่ไหน
Okay, we're done, we're done. Don't breathe, don't breathe.
ยากมาก
Okay, Mom.
โอเค daddy กำลังจะไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่า <laughs> หนักมากอ่า
เป็นไงคะคุณพ่อ
That was heavy.
สนุกเนาะ
Guys, we got way back. We saw stingray.
ทุกคนต้องเป็นพยานนะ daddy บอกว่าทริปนี้จะเป็นทริปของโครงการฝากลูกไว้กับพ่อ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะพ่อบอกว่าพ่อจะดูแลเองไม่รู้จริงหรือเปล่า ค่ะ โครงการฝากลูกไว้กับพ่อ นี่คือ บีน่า นี่คือบรุกลินนะคะ และพ่ออยู่ในห่วงยาง และพ่อขายาว พ่อต้องการการลอย เพราะว่าขาพ่อจะโดนหิน การฝึกสอนลูกที่ดีมากนะคะ ดูสิคะเนี่ย บีน่าอยู่โอเคไหมลูก บีน่าคือฉลามตัวจริง สุดยอดเลยพี่บี นี่ว่ายสู้ wave มาเลยนะคะ ตามมาด้วยบรุกลินค่ะ สุดยอดเอาละค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น dinner time พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วทุกคน คุณพ่อแล้วก็คุณลูกก็สลบสลายไปแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้ เพราะว่าเนื่องจาก การแข่งขันว่ายโอลิมปิก เป็นไงครับ
Are you tired?
อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
What's up, man? How you doing?
From getting buried, from fighting
Oh, we just had a good swim and now I'm hungry.
เนี่ยครับ
I'm hungry and angry.
ก็ มาถึงแล้วก็ได้ว่ายน้ำได้ exercise hungry ได้ตากแดดนิดนึงแล้วก็
Angry.
วิดพื้น We're about to go eat.
คือจะบอกว่าทุกครั้งที่มามัลดีฟเนี่ยทุกคนจะบอกว่าทะเลบ้านเราก็มีจริงๆทะเลบ้านเราก็สวยไม่แพ้ที่ใดในโลกนี้เลยแต่มา
แต่มันคนละอย่าง
ใช่แต่มาลดีฟมันคนละอย่างมันก็จะมีเสน่ห์ในแบบของเขา
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
4 ชั่วโมงครึ่ง
4 ชั่วโมงครึ่งก็ไม่ไกลเท่าญี่ปุ่นอะ
เออใช่อ่ะถึงแล้วค่ะ Thank you ว้าวอุ้ยฟ้าสวยกิน นั่งตรงไหน daddy เขาก็จะถ่ายรูปให้ลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็จะขอ ไม่ใช่ว่าขอลูก มันน่ารักไหม
ง่วงนอน jet lag เตียงสบาย Day one is over. ทานข้าวเสร็จ after we saw the sunset and I'm about to go to sleep.
วันนี้เป็น Father Day ด้วย วันที่เราถ่ายทำกันอยู่
Happy Father's Day. Love Daddy.
Daddy Day
Love you. Sorry.
ไหนใครรักแค่ไหน มุกรักยังไง
มากมาก
เช้าแล้วก็ทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเด็กๆจะไป Water Park นะคะ เขาบอกว่า เป็นที่เล่นน้ำแบบมีเครื่องเล่นน้ำเยอะมาก ปู
Guys, meet George.
มีชื่อแล้ว
นี่คือบ้านปู
มีบ้านปูด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหลังจากลูกได้เลี้ยงปูแล้วหลังจากนั้นจะไปที่ Water Park เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน อุ้ยทุกคนดูข้างหลังสิ สวยงามมากอะนี่แบบไม่ต้องมีฟิลเตอร์ไม่ต้องมีอะไร
กำลังจะไปพาเด็กๆไปเล่นกิจกรรมนะครับ ที่นี่เขามี water park เราจะไปดูว่า water park ของเขาหน้าตาเป็นยังไง แล้วสนุกแค่ไหน
สวยเนาะ
ไม่มีอะไรสวยเท่าอยู่
ซูมเลย ซูมทันทีเลย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเชฟเป็นคนไทยด้วย เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ทาน กะเพราไก่กะเพราปลาหมึก มีเชฟ จากประเทศไทยของเราและนี่คือ
ไข่เจียว
ไข่เจียวค่ะ
So you want
อืม อือหือ หลังจาก lunch นะคะ เราก็มาสปากันกับคนนี้ค่ะ ที่เพิ่งตื่น นอนสบาย
Spa.
นอนสบายไปเลยอ่ะ
Spa day. Hello.
เนี่ย
พอคุณนานาไปกดจุดเยอะเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำมันด้วย
ใช่ค่ะ
ได้
So I might use my forearm and the elbow pressure. Is it okay?
Great. ทำไรคะ
นวดกับสุดที่รัก ว่ายน้ำยังไงให้ผมไม่เปียกเทคนิคใหม่
เค็มไปหมดแล้วเอออันนี้ก็จะเกาะหลังอยู่นั่นนะ Oh my God, you're drowning me. What are you doing? You keep รัดคอ It's beautiful. สวยมากเลย Sun is about to set over there. ชิลมากเลยนะครับ Grateful. Thank you.
ไปแล้วนะคะวันนี้ Day 2
Day two, dinner time.
Good morning. When I was playing, I broke the floaty, and how much does that cost? The pink one. Yeah. Huh? No, I accidentally broke it. How much do I have to pay? Okay. Okay, have a good one. Bye bye. เขาบอกว่าฟรี Huh? Yes. Yes, we need a golf cart to the breakfast. I called the reception and I asked if I could pay them a new one with my own money, and they said
Where do you have money?
in my wallet. They said they could give it to me for free. I said sorry to them, and I'm sorry, Daddy.
Day three, and we are about to enjoy breakfast. Woo, the weather's nice. We're about to eat.
โอ้โห แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปไหนคะ
Snorkeling.
โอเค
Go scuba diving, let's go.
Scuba diving?
Oh no, snorkeling, I'm sorry. Yep.
Let's go.
Let's go.
บอกว่าเต่าอะใจดีมาก ชอบมาทักทายให้ถ่ายรูปแต่ว่าห้ามจับมัน
อย่าไปจับเต่านะลูก พัน มีนา turn เย้ and Brooklyn turn. นะ Daddy เห็นเต่าไหมคะ
เต่าตัวหนึ่งครับเล็ก
เป็นยังไงบ้างครับ
เอ๊ได้เห็นเต่าครับ Mission accomplished. ครับผมก็ทริปเราก็จบกันแค่นี้ครับ ก็มาอยู่แล้วก็พักผ่อนนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ถือว่าโชคดีที่ฝนไม่ตก
อากาศดีเด็กๆก็สนุกนะคะ จริงๆแล้วมัลดีฟส์เนี่ยต้องเล่าว่าเราไปมาหลากหลายโรงแรมเนาะนี่เป็นครั้งที่ 4 ของเราครั้งที่ 3 ของลูก
ครับ
คือเขาสวยด้วยทะเลเขาอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนมาก็ไม่ค่อยได้อยู่ในห้องกันเท่าไหร่ ก็จะอยู่กันข้างนอก
No. ถ้าใครที่สนใจที่จะมาตอนนี้ก็ง่ายขึ้น
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้แอร์เอเชียเขามีบินตรงนะคะ จากกรุงเทพสู่มัลดีฟส์แล้วนะคะ ก็มากันได้เลยแบบสบายๆ แล้วก็ขอบคุณ The Standard Hotel ด้วยนะคะ ที่
Thank you very much.
ดูแลเราอย่างดี เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกันอีกนะคะ กับ Way's World นะคะ
ครับก่อนที่จะไปนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ notification เมื่อไหร่ที่ Way's World drop นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับ
โอเค บาย
Time to go home. Time to go home.
บ๊ายบาย บาย
Thank you.